สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็กลับมาพร้อมกับ Mustang เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดใครที่ดูช่อง YouTube ของเต็นท์รถคุณหญิงเนี่ยครับจะเห็นเลยว่าผมเพิ่งทำรีวิวเจ้าตัว Mustang คันนี้ไปเลยนะครับผมแต่พอดีวันนี้มีคันนี้เข้ามานะครับผมแล้วมันจะมีความแตกต่างเพิ่มขึ้นมา วันนี้ผมก็เลยเอาสองคันนี้มาประกบกันเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูมัสรีวิว Mustang คันนี้นะครับเข้าไปดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้เลยนะครับดูวันนั้นเสร็จแล้วนะมาดูอันนี้กันต่อ เพราะว่าคันนี้นะครับผมจะเป็นรุ่น High Performance Package นะครับผมซึ่ง High Performance Package เนี่ยมีข้อแตกต่างอะไรกับตัวที่ออกจากศูนย์ Ford Thailand นะครับวันนี้เราจะได้เห็นกันเลยนะครับเริ่มจากข้างหน้ากันก่อนเลย ข้างหน้าของเรานะครับผมอย่างแรกเลยนะครับรถคันนี้ก็จะมีชุดแต่งที่เขาเรียกว่า จี ที Black Shadow Package นะครับผมข้างหน้าเนี่ยกระจังหน้าก็จะไม่เหมือนกันแล้วกระจังหน้าข้างบนกับข้างล่างเนี่ยจะมีช่องรูที่ไม่เหมือนกันนะครับดีไซน์ที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าดูจากโลโก้ม้าก็ได้ครับโลโก้ม้าตัว Mustang ที่เป็น High Performance เนี่ยเขาจะย้ายมาอยู่ข้างซ้าย และข้างหลังโลโก้ม้าเนี่ยจะมีแถบ สาม แถบนะครับอย่างอื่นนะครับก็แทบจะเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตล่างที่เป็นดำด้านมาให้นะครับไฟที่มีเป็น สาม บั้งมาให้ทุกอย่างดีไซน์เหมือนกันหมดเลย daylight ทุกอย่างดีไซน์เหมือนกันหมดเลย ข้างบนนะครับผมมีรูรับอากาศตรงนี้ก็มีมาเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว minor change เนี่ยถึงจะมี สอง จมูกตรงนี้ขึ้นมา ถ้าเกิดก่อน minor change ไม่มี แต่ที่มีมาเพิ่มเติมนะครับคือสติกเกอร์ลายสีดำตรงนี้นะครับสติกเกอร์ลายสีดำตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเฉพาะตัว High Performance Package แต่เป็นแค่สติกเกอร์เฉยๆนะครับผมรูปสันอะไรพวกนี้เนี่ยก็มีมาเหมือนกัน แค่มีสติกเกอร์เพิ่มความโดดเด่นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ มาต่อกันที่ข้างๆนะครับ ข้างๆก็จะมีล้อแม็กที่จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นคนละดีไซน์กัน อันนี้จะเป็นสีแบบ two-tone นะครับ เป็น matte สี matte ดำแล้วก็ matte เงินอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นเป็นสี two-tone แต่ว่าขนาดเนี่ยก็จะเป็นขนาดเดียวกันกับตัว Ford Mustang สีน้ำเงินที่ผมรีวิวไปเลยนะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วเท่ากัน มาข้างๆนี้นะครับผมนี่เพลทตรงนี้แหละที่จะบ่งบอกความเป็น High Performance เพราะว่าเขาเขียนเลยครับ สองจุดสาม ลิตร High Performance ก็จะทำให้รู้เลยว่าคันนี้เนี่ยได้ High Performance Package มาแน่นอนนะครับอ่ะที่เหลืออันนี้ไปใส่เพิ่มมานะครับผมใส่ตรงนี้บ้างเพิ่มมาก็เลยดูแปลกตาหน่อยแต่ก็ดูเท่เลยนะ เพราะว่าชาวอเมริกันนะครับนี่แหละครับคือการแต่งสไตล์อเมริกันก็จะดูแบบเท่ๆดูบึกบึนดูดุดันนะครับตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นมาให้ มาต่อกันที่ข้างหลังนะครับข้างหลังก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือโลโก้ม้าเพราะว่าปกติแล้วโลโก้ม้านะครับผมเขาก็จะมีแค่ตัวม้า แต่ถ้าเกิดเป็นตัว High Performance Package เนี่ยนะครับเหมือนกับข้างหน้าเลย ข้างหลังก็เป็นเหมือนกันก็จะมีตัวสามบั้งที่เป็นสี แดงขาวน้ำเงินนะครับผมมาอยู่ที่ background เห็นแล้วเราจะรู้เลยว่าตัวนี้ High Performance แน่นอน อย่างที่สองนะครับก็คือตูดเป็ดข้างหลังตรงนี้นะครับผมตูดเป็ดข้างหลังตรงนี้เนี่ยจะเป็นตูดเป็ดขนาดเล็กนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวรถของที่เป็นตัวศูนย์ Ford เนี่ยจะเป็นขนาดใหญ่มานะครับอันนี้ก็จะให้ขนาดเล็กมา และสีที่ได้มานะครับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวกระจกมองข้างเลยนะครับเพราะว่ากระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีแบบสีเทาๆมืดๆอย่างนี้นะครับผมจะไม่ได้เป็นสีตัวเดียวกันกับตัวรถเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่เลยที่ บ่งบอกความเป็นชุดแต่ง High Performance นะครับและไม่พอนะครับข้างล่างนี้อีกครับเพิ่มเติมกับข้างล่างนี้เพราะว่า diffuser ที่ให้มานะครับถึงจะใช้วัสดุเดียวกันกับตัว Ford ธรรมดาแต่ว่า diffuser ตัวนี้นะครับผมมีความดุดันตรงข้างล่างนี้ครับเขาจะมีแง่งๆล่างนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาทำให้เวลาเราขับข้างหลังอ่ะมันดูเท่มากขึ้นและท่อนะครับผม ปกติแล้วจะเป็นท่อคู่นะครับแต่เป็นปลายท่อเดี่ยวแต่อันเนี้ยจะเป็นท่อคู่เลยและเป็นปลายท่อคู่อีกด้วยนะครับก็จะเป็นท่อแบบสี่อันตรงนี้แหละที่จะเพิ่มความเท่ให้กับตัว High Performance นะครับและไม่พอครับผม ไม่ได้เปลี่ยนแค่ปลายท่อให้มันดูดีขึ้นเสียงเขาก็จะทุ้มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผม test เสียงให้เลยนะครับเริ่มจากตัว Ford ธรรมดาก่อนนะครับว่าเป็นเสียงไง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาวางไว้เลย โอเคอันนี้ก็จะเป็นเสียงของตัว Ford ธรรมดาเรามาฟังเสียงตัว High Performance Package หน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับผมโทนเสียงเนี่ยจะมีคนละ character กันนะครับตัว High Performance เนี่ยจะมีความทุ้มมากกว่านะครับก็จะออกแนวเสียงทุ้มมากกว่าดังกว่านิดนึงแต่ว่าไม่ได้ถึงกับลั่นนะครับถ้าต้องการแบบเสียงลั่นๆเลยเปลี่ยนท่อยังไงก็ต้องเปลี่ยนท่อทั้งคู่เพราะว่าโดยรวมแล้วเสียงก็ยังถ้าเกิดในความรู้สึกผมอะมันก็ยังเงียบอยู่แต่แค่ว่าโทนเสียง character ของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับตัว Ford Mustang อันนี้เครื่องยนต์ของเขานะครับจะเป็นเครื่องขนาดเดิมนะก็คือ สองจุดสาม ลิตรนะครับผมแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงก็คือตัวแรงม้าของเขาเพราะถ้าเป็น Ford ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบม้านะครับคันนี้เนี่ยจะได้อยู่ที่สามร้อยสามสิบแรงม้าก็จะเพิ่มจากตัวแพ็กเกจธรรมดาหรือว่ารถศูนย์ Ford เนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่สิบแรงม้าเลยนะครับผมก็จะทำให้ตัว High Performance Package เนี่ยขับสนุกมากขึ้นเล็กน้อยนะครับผมแต่ที่จริงมันก็จะมีเพิ่มเติมแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นหม้อน้ำที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมอะไรอย่างนี้แต่ว่าโดยรวมแล้วอันนั้นอ่ะก็จะไม่ใช่เป็นจุดที่เป็นจุดขายของเขานะครับจุดขายหลักๆเลยคือแรงม้าที่มาเพิ่มขึ้นถึงสี่สิบแรงม้านั่นเองนะครับตัว High Performance Package เนี่ยคนก็เลยมานั่งมองแล้วว่าเออเราจะซื้อทีนึงเนี่ยเราจะเล่นตัวนี้ไปเลยไหมเพิ่มตังค์อีกนิดๆหน่อยๆหรือว่าเราจะไปเล่นตัวศูนย์ Ford นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจละกันเนาะครับอย่างอื่นนะครับเกียร์ก็ยังเป็นเกียร์เหมือนเดิมนะครับเป็นเกียร์สิบ สิบ speed เหมือนเดิมการขับเคลื่อนนะครับผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมช่วงล่างก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมแตกต่างกันแค่แรงม้าเท่านั้นเองนะครับผมหลักๆเลย อ่ะโอเค ที่จริงข้างในผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ย แทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมเบาะนะครับผมเหมือนกันหมดคอนโซลเหมือนกันหมดออปชันอย่างเช่นเครื่องเสียงที่เปลี่ยนจาก Shaker เป็น บี แอนด์ โอ นะครับคันนี้ก็เปลี่ยนเป็น บี แอนด์ โอ เรียบร้อยแล้วนะครับแต่จะมีสิ่งที่แตกต่างกันไประหว่างรถศูนย์กับรถ grey นะครับก็คือเบาะร้อนกับเบาะเย็นรถ grey เขาจะให้เบาะร้อนกับเบาะเย็นมาแล้วก็มีแบชคำว่า High Performance แปะไว้อยู่หน้าคอนโซลหน้าให้เห็นว่ารถคันนี้เป็นตัว High Performance Package นะอะไรอย่างนี้นะครับผมที่เหลือก็เหมือนกันหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็คือความแตกต่างเนาะจะได้รู้กันเอาไว้ว่าถ้าเกิดเราจะไปซื้อรถ Mustang อันหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าเราควรซื้อตัวไหนดีธรรมดาหรือ High Performance ดีนะครับผม ข้อแตกต่างเนี่ยมีเท่าที่ผมบอกเลยนะครับผมก็ลองไป ชั่งกันเอาเองดูว่าเราโอเคแบบไหนละกันนะอ่ะถ้าเกิดชั่งกันแล้วแล้วชอบตัว High Performance นะครับผมรถคันนี้ผมก็ขายอยู่นะครับเป็นรถ Ford Mustang สองจุดสาม EcoBoost นะครับ High Performance Package รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบ วิ่งมา สองหมื่น กว่าโลนะครับราคาที่ตั้งขายอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับไม่แพงไม่ข้ามเลขสามคุณได้ Ford Mustang ไปขับแล้วก็ใครที่ชอบนะครับอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาในช่องทางที่ผมแปะไว้เลยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ใครอยากขายรถนะครับผมมาขายให้ผมเถอะรถผมเริ่มว่างแล้วนะครับผมตรงนู้นผมเริ่มจะไม่มีรถแล้วอยากได้รถเยอะๆเลยนะครับก็ติดต่อมากันได้นะครับตามช่องทางที่ผมแปะไว้เลยก็ฝากตรงนี้ด้วยละกันนะครับผมและช่วงนี้โควิดก็ยังอยู่กับเราก็ขอให้ทุกคนสู้ๆกันต่อไปนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอ๋อเกือบลืมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ